จิ๊ป ปกฉัตร แจงวุ่น รัศมีแขช่วยเลี้ยงน้องเบลูก้า แต่ดราม่ามาเต็ม เป็นเวลากว่า สี่ เดือนแล้วที่นักแสดงสาวจิ๊ป ปกฉัตรได้ทำหน้าที่คุณแม่เต็มตัว หลายสิ่งหลายอย่างยังต้องเรียนรู้ในทุกวันกับการดูแลลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องเบลูก้า ล่าสุดก็ได้เพื่อนสนิทอย่างรัศมีแขมาช่วยเลี้ยง และนี่ยังเป็นครั้งแรกที่น้องเบลูก้าจะได้ลองชิมขนมครั้งแรก โดยมีลุงแขเป็นคนป้อนเองกับมือ โดยที่ระหว่างที่ให้ลองหัวอกคนเป็นแม่ก็ทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้น แต่ไม่วายกลับเป็นดราม่าเบาๆ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่ากล่าวรัศมี บางคนก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใย ซึ่งจุดนี้สาวจิ๊บได้ตอบกลับในบางคนว่า น้องถึงวัยเริ่มชิมอาหารได้แล้วค่ะ แขช่วยเปิดให้เพราะจิ๊บยังเป็นคุณแม่มือใหม่ ยังไม่ค่อยรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ขอบคุณในความเป็นห่วงนะคะ แขเลี้ยงเก่งมากๆค่ะ มาช่วยสอนคุณแม่มือใหม่อย่างจิ๊บให้รู้ว่าควรเลี้ยงลูกยังไงตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ ครั้งแรกคุณแม่ก็จะตื่นเต้นหน่อย แค่เดี๋ยวเขาก็ต้องลองชิมอาหารอยู่แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ บอกเลยว่าน้องเบลูก้าได้ชิมขนมครั้งแรก น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยล่ะค่ะ ขอให้น้องเบลูก้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เลี้ยงง่ายๆค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ